ลองทำตามนี้ดูนะ เปิดทางรวยด้วยตัวเอง เพียงมีสิ่งนี้ติดตัวตลอด เชื่อว่าชีวิตจะไม่มีคำว่าอับจนแน่นอน ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับอุปสรรคกรรม ที่มันเข้ามาขัดขวางไม่ให้เราเจริญรุ่งเรือง หรือร่ำรวยได้กันนะครับ สาเหตุสำคัญที่เป็นกรรมหนักที่คอยขัดขวางไม่ให้คนคนนั้นเจริญ และร่ำรวยได้ มาจากความไม่กตัญญูรู้คุณพ่อแม่ และผู้ที่มีพระคุณ ผลของกรรมหนักนี้จะไปเป็นอุปสรรคกรรมสำคัญที่ปิดกั้นหรือขัดขวางชีวิตไว้ ครูบาอาจารย์ท่านเน้นเลยว่า ต้องทำเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก ก่อนไปปลดกรรมลดกรรมอื่นทั้งปวง ถ้าทำเรื่องนี้ก่อน เรื่องอื่นๆจะสำเร็จโดยง่ายดาย ในเรื่องของอุปสรรคกรรมนั้น ถือว่าเป็นเรื่องแรก และเป็นเรื่องใหญ่มากที่ต้องพูดถึง เพราะการที่คนเรานั้นจะเจริญก้าวหน้าในชีวิต มีความสุขพบความร่ำรวยได้นั้น ต้องขจัดอุปสรรคในชีวิตให้หมด หรือน้อยลงที่สุดเสียก่อนนะ คำว่าอุปสรรคนั้น ความหมายของมันก็คือ เครื่องขัดข้อง ความขัดข้อง เครื่องขัดขวาง คงไม่มีใครที่ตั้งแต่เกิดจนตาย ไม่เคยพบความผิดหวัง และสิ่งที่ทำให้ไม่สมหวังในชีวิตก็ถูกเรียกว่า อุปสรรคชีวิต ซึ่งทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตน อุปสรรคของเราเกิดจากกรรม หรือการกระทำทางกาย วาจา และใจของเราเอง ถ้าเราคุมการกระทำทั้งสามทางได้ อุปสรรคก็น้อยหรือไม่เกิด อย่างเช่น เราเกิดอุปสรรคในเรื่องการงาน ก็เพราะใจของเรานั้น เริ่มคิดไม่รอบคอบ ฟุ้งซ่าน ส่วนกายเราก็ใช้จ่ายเกินตัว หรือบางคนมีอุปสรรคถึงขนาดถูกให้ออกจากงาน เพราะว่าปากไม่ดี อย่างนี้เป็นต้น หลายคนเปรียบว่าชีวิตนั้น เหมือนกับการเดินทางไกล ที่เราต้องคอยตรวจตรา เช็คดูเครื่องยนต์ ดูสภาพของรถยนต์ ให้พร้อมที่จะทะยานไปข้างหน้า หากเราเห็นว่าเครื่องยนต์นั้น มันเริ่มมีอะไรขัดข้อง หรือเสื่อมเสีย ก็ต้องรีบปรับปรุงซ่อมแซม หรือจะหาเปลี่ยนอะไรทันที เพราะไม่เช่นนั้น อาจจะทำให้การเดินทางของท่าน ต้องสะดุด หรือไปไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้ คงไม่เป็นการดีแน่ กับการพบกับอุปสรรคไปตลอดชีวิต ทั้งๆที่บางครั้ง รู้อยู่กับใจว่า เป็นเพราะอะไร ในเรื่องของกรรมหนักที่จะทำให้เป็นคนรวยนั้น ส่วนมากจะพูดถึงกรรมดีที่เป็นด้านบวก ซึ่งเป็นเรื่องการสร้าง แต่ที่ต้องพูดถึงกรรมไม่ดีที่เป็นอุปสรรคนั้น เพราะเปรียบเหมือนการซ่อม และเป็นสิ่งที่จะทำควบคู่กันไป เพื่อเป็นการขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิต เหมือนการถมดินให้เต็ม ปรับให้ราบเรียบ ก่อนที่เราจะสร้างบ้านกัน เพื่อให้การสร้างบ้านนั้นสะดวกราบรื่น ไม่มีอะไรติดขัดนั่นเอง ถ้าเป็นชีวิตที่เป็นสุข และเพื่อการที่จะพบกับความสำเร็จของชีวิต เราก็ต้องละความชั่ว ทำกรรมดี และชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ สังเกตดูว่าทำไมถึงบอกในเรื่องของการละความชั่วเป็นเรื่องแรก นั่นก็เพราะว่าถึงเราจะทำดีมากเท่าใดก็ตาม แต่ยังคงทำกรรมชั่วไปด้วย หรือที่เรียกว่าทำดีผสมทำชั่ว ควบคู่กันไป กรรมดีที่เราทำนั้น มันก็ส่งผลยาก เพราะผลของกรรมดีที่มีกรรมชั่วผสมอยู่ กรรมดีที่ทำจะไม่มีกำลังส่งผล หรืออาจจะไม่มีผลเลยก็ได้ เพราะในความเป็นจริงนั้น ในโลกนี้ไม่มีใครที่สมบูรณ์ หรือแสนดี perfect ไปทุกอย่าง คนทุกคนต้องมีการกระทำทางด้านดี และด้านมืด ด้านที่เลวร้ายที่ซุกซ่อนอยู่ ความไม่ดี ความชั่วนั้น ถือว่าเป็นการผิดพลาดของชีวิต และคนที่รวย และคนที่ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ ไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไปเลยแม้แต่น้อย แต่เขามีเคล็ดลับ คือต้องทำผิดพลาดน้อยที่สุดเท่านั้นเอง ถามว่าทำไมชีวิตของเรานั้นต้องติดกรรมด้วย ก็ต้องขอบอกว่า การกระทำที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงของชีวิต ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน อนาคต ตามรหัสชีวิตที่ลิขิตมาให้เราตั้งแต่เกิด นั่นก็คือวันเดือนปีเกิด ที่เกิดของแต่ละคน จะทำให้รู้ว่าเป็นผลมาจากการกระทำ หรือผลของกรรม ที่อาจจะเคยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ ในชาติที่แล้ว หรือชาตินี้นั่นเอง จึงได้สะท้อนให้เห็น ออกตามกฎแห่งกรรม ซึ่งทุกคนอาจเรียกสิ่งนี้ว่า เวรกรรม ซึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่เราสามารถทำให้ทุเลาเบาบางลงได้ ถ้าเปลี่ยนพฤติกรรม และนิสัย หรือการกระทำในปัจจุบันและอนาคต ในปัจจุบัน หลายคนหันหน้าเข้าวัด เพื่อลดกรรมของตนเองลงแล้ว ทำให้จิตใจสบายขึ้น ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้หลีกหนีกรรม ให้ขยับถอยห่างไปได้ สำหรับการแก้กรรมตามความเชื่อในปัจจุบันนั้น มันมีหลายวิธีที่จะสามารถลดกรรมได้ ยกตัวอย่างเช่น การไหว้เทพ การทำบุญกับพระสงฆ์คือการใส่บาตรทุกเช้า หรือจะเป็นการทำบุญวัตถุสิ่งของ เช่นสังฆทาน หรือการปล่อยสัตว์ต่อชีวิต แต่ทั้งหมดนี้มิใช่จะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้ทั้งหมดนะครับ เพียงเพื่อลดทอนสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเรา เพื่อให้กรรมหนักเปลี่ยนเป็นกรรมเบาได้ อยู่ที่บุญกับกรรมที่เคยสร้างมาทั้งอดีตกรรมและปัจจุบันกรรม คนสมัยโบราณมีความเชื่อในเรื่องของเวรกรรมมาช้านาน โดยเวรกรรมนั้นประกอบไปด้วยสองประเภทคือ กรรมดีและกรรมชั่ว กรรมดีก็คือการทำบุญทำทานในชาติก่อน ส่วนกรรมชั่วคือสิ่งที่ทำให้คนและสัตว์อื่นได้รับความทุกขเวทนา จนมีแรงอาฆาตต่อผู้ที่กระทำนั้นๆ เรามาดูการตัดเวรตัดกรรมกันเลยนะครับ เพราะกรรมนั้นเป็นสิ่งที่ติดตัวมาจากอดีตชาติ มาชาตินี้ก็ลุ่มลุ่มดอนดอนหรือเจ็บไข้ได้ป่วยเรื้อรัง ทั้งที่ก็รักษาสุขภาพอนามัยดีแล้ว โบราณท่านว่า ความทุกข์ประเภทนี้เกิดเพราะเวรกรรมมันตัดได้ยาก ถึงแม้กระนั้น โบราณท่านก็ว่าตัดได้ โดยแนะนำพิธีตัดเวรตัดกรรม โดยว่าตามดังนี้ เจ้ากรรมนายเวรของนายหรือนาง บอกชื่อนามสกุลของท่านไป อาราธนาพระสงฆ์สวดมนต์ประกาศว่า ต่อนนี้ไป จะตัดเวรตัดกรรมให้ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า ต่อไปนี้ให้เลิกลา อย่ามีเวรกรรมแก่กันและกันเลย แล้วจึงสวดคาถาตัดกรรมว่า กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสารโน ยังกัมมัง การิสามิ กัญญานัง วาปาปะกังวา ตัด เพียงเท่านี้เป็นอันว่าจบพิธี ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ